เริ่มจากตรงกลางนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ต่อบล็อกออกไปให้มันเล็กลงเรื่อยๆ จนตัวสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วเปิด layer ขึ้นมาเอาไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะตีกรอบลงสีนะคะ อยากให้วาดรูปอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ พอตีกรอบเสร็จเรียบร้อยเราเทสีค่ะ เปิด layer อีก layer หนึ่ง Clipping Mask เปลี่ยนเป็น Soft Light นะคะ ใช้สีดำในการแทนเงาค่ะ หลังจากนั้นไปที่ Gaussian Blur นะคะ ตรงที่ไม้กายสิทธิ์เนาะ แล้วก็ปรับค่ะ ปรับเปอร์เซ็นต์สัก 6% นะคะ ให้มันเบลอ เสร็จแล้วเปิด layer ใหม่ขึ้นมา Clipping Mask เปลี่ยน N ให้เป็น Soft Light ไปเลือกสีขาวเพื่อลงแสงค่ะ เพิ่มความปุ๊กปิ๊กเหมือนเดิม ดูออกหรือยังว่าเป็นรูปอะไรนะคะ เสร็จแล้วไปที่เส้นค่ะ Fill Layer แบบนี้ก็จะได้สีเส้น